สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับคุณครูกัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเรามาอ่านหนังสือเล่มภาษาไทยนะคะ เมื่อได้หนังสือภาษาไทยแล้วเด็กๆก็เริ่มเปิดเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า สิบแปดนะคะเลขหนึ่งกับเลขแปด เจอแล้วยังคะ เจอแล้วมาดูคำสั่งนะคะ เรียนรู้สระและวรรณยุกต์ไทยค่ะ เรามาอ่านออกเสียง และเขียนสระอา ตามรอยประ และระบายสีภาพ อ่านออกเสียงและเขียนสระอาตามรอยประ แล้วระบายสีภาพนะคะ เริ่มจากตัวแรก อา สระอา อาสระอา พยัญชนะ ออ่างอ สระอา อ่านว่าอ อาอา อีกครั้งค่ะ อ อาอาเก่งมากค่ะ เรามาเขียนนะคะ ตามรอยเส้นประ คุณครูขออนุญาตนะคะคุณครูเขียนมือซ้าย อ่านลากช้าๆนะคะ อา สระอา เขียนสามบรรทัดนะคะลูก อาสระอา เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาเขียน ตัวพยัญชนะ คู่กับสระอาเป็นคำยอยักษ์ยอสระอาอ่านว่า ถูกต้องค่ะยออายา ขอโทษค่ะลูกยออายา นออานา เสร็จแล้วฝึกอ่านทบทวนนะคะต่อไปนะคะอีกหน้าหนึ่งเด็กๆดูนะคะ สิบแปดแล้วสิบเก้าเก่งค่ะ หน้าสิบเก้าเรามาดูสระนะคะสระอี อีสระอี เมื่อผสมกับพยัญชนะออ่างอ อสระอีอ่านว่า เก่งค่ะออีอี เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นอีกนะคะ สระอีต้องลากล่างก่อนนะคะรอยประ โค้ง แล้วมีขีดหนึ่งขีดขึ้นไป เสร็จแบบนี้ มีด้วยกันสามบรรทัด เขียนให้หมดนะคะ เขียนช้าๆเขียนให้สวยตามรอยเส้นไม่ออกจากเส้นเส้นประนะคะ เอาดูข้างล่าง ข้างล่างสอเสือสอ สระอี อ่านว่า สออีสี อีกตัวหนึ่ง ผอพึ่งผอ สระ อีเก่งค่ะผอสระอีอ่านว่า ถูกต้องแล้วค่ะผออีผี เก่งจังเลยค่ะเด็กๆของคุณครูอ่านทบทวนเยอะๆนะคะเจอกันใหม่เล่มต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ